แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฟอร์มห่วยครับพ่ายแพ้ให้กับแอสตันวิลล่าไป 3-1 ครับ ชนิดที่แบบว่าสู้ไม่ได้เลยทีเดียวครับ กับภายใต้การคุมทีมของอูไนเอเมรี่ครับ เป็นการคุมทีมนัดแรกให้กับแอสตันวิลล่าครับ และก็ถือว่าเป็นการหยุดสถิติ 27 ปีครับที่รอคอยครับ เพราะว่าครั้งล่าสุดที่แอสตันวิลล่าเคยชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ต้องย้อนไป 27 ปีเลยทีเดียวครับ รวมไปถึงผมก็ยังไม่เกิดเลยนะครับตอนนั้น จุดเปลี่ยนที่สำคัญนะครับเมื่อคืนนี้ครับนั่นก็คือการเสีย 2 ประตูอย่างรวดเร็วครับ นั่นก็เกิดจากความผิดพลาดของคู่เซนเตอร์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ โดยเฉพาะลูกแรกครับ เป็นการที่วิกเตอร์ลินเดเลิฟครับตามประกบโอลี่วัตกินครับจนหลุดตำแหน่งครับ แล้วก็แอสตันวิลล่าใช้ช่องโหว่ตรงนั้นครับเจาะเข้าไปครับ แล้วก็เป็นไบลี่ครับที่ยิงประตูขึ้นนำให้กับแอสตันวิลล่าไปครับ ลูกที่ 2 ครับ เกิดจากความผิดพลาดของลิซันโดมาร์ติเนสครับที่รู้สึกว่าจะจับบอลลั่นนะครับแล้วก็ไปเข้าทางผู้เล่นของแอสตันวิลล่า จนในที่สุดลุคชอต้องมาสกัด บอลนะครับ แล้วก็เป็นการฟาวล์ครับ แล้วก็มาโดนฟรีคิกของ ลูคัสดีนครับ ต้องบอกว่าสุดสวยเลยทีเดียวครับ แล้วก็ ภายในประมาณ 11 นาทีครับ แมนยูเสียไปถึง 2 ประตูเลยครับ ต้องบอกว่า ใครดูก็ต้องรู้ครับว่ากลับมายากมากๆครับ และช่วงเวลานี้เองครับแมนยูก็ยังตั้งเกมของตัวเองไม่ได้นะครับ แล้วก็เป็นแอสตันวิลล่าครับที่ดูจะมีโอกาสและก็สร้างความอันตรายให้กับแมนยูอยู่เสมอเลยครับ และแอสตันวิลล่าเองครับก็จะเล่นดูเล่นแบบ ช้าๆ ไม่รีบร้อนอะไรครับ จะเห็นได้ว่าจากการที่ไอเอมิเลียโนมาร์ติเนสครับชะลอบอลครับไม่รีบออกบอลครับเพื่อให้แมนยูไล่ แล้วก็ใช้ช่องโหว่ตรงนั้นครับขึ้นเกมจากทางแบ็กซ้ายและแบ็กขวาของแอสตันวิลล่าอยู่เสมอครับแล้วก็ได้ผลดีด้วยครับ และการ pressing ของแอสตันวิลล่าเนี่ยในช่วงครึ่งแรกเนี่ยถ้าได้ดูนะ มันจะคล้ายๆกับการที่แมนยูเนี่ยไปเจอกับเรอัลโซเซดัดในนัดล่าสุดที่ pressing เร็วใส่กองกลางของแมนยูแล้วก็แมนยูก็มีปัญหาพอสมควรครับกับการโดน pressing เพราะว่าการปะติดปะต่อผู้เล่นเนี่ยมันยังไม่ดีพอครับคาเซมิโร่กับเอริกเซนถามว่าทำได้ดีไหมทำได้ดีแล้ว แต่ผู้เล่นตัวอื่นครับการเข้ามา support บอลเนี่ยมันยังไม่ดีพอที่จะทำให้เกมมันไปต่อได้อะถ้าใครได้ดูเกมก่อนหน้าในช่วงหัวค่ำที่อาร์เซนอลเจอกับเชลซี เชลซีก็มา pressing ใส่อาร์เซนอลเหมือนกัน แต่ต้องบอกว่า อาร์เซนอลภายใต้การคุมทีมของอาร์เตต้าเนี่ยแกะ pressing ได้ดีมากๆครับ โดยเฉพาะ สามประสานนะครับในแดนกลางแบ็คแล้วก็ปีกของอาร์เซนอลเนี่ยโอ้โหเข้ามาช่วยกันแกะ pressing ได้ดีมากๆ มันจะคล้ายๆกับการที่เล่นแบบสามเหลี่ยมของบาร์เซโลนาเลยนะ มันคือแบบฉบับของติกิตาก้าเลยการ ยืน แบบสามเหลี่ยมเพื่อรับส่งบอลกันเนี่ยทำได้ดีมากๆเลย ตัดภาพมาที่แมนยูเนี่ยแบบนั้นน่ะมันไม่เกิดขึ้น และการขาดหายไปของบรูโน่ เฟอร์นันเดสเนี่ยก็มีปัญหาพอสมควรครับ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ฟานเดอเบกได้ลงสนามเป็นตัวจริง และก็ทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังจริงๆครับ รวมไปถึงคนที่โดนวิพากษ์วิจารณ์มากที่สุดครับก็คือวิกเตอร์ลินเดเลิฟครับที่ไม่รู้พี่แกจะถอยอะไรนักหนาครับก็ อาจจะเป็นไปได้ครับที่เจ้าตัวอาจจะระมัดระวังเกินไปครับที่กลัวจะโดนกระชากหนีครับเจ้าตัวก็เลยถอยเพื่อ รออ่านจังหวะที่จะสกัดมากกว่าครับแต่ก็กลายเป็นว่าผู้เล่นของแอสตันวิลล่าก็ไม่ได้กระชากหนีอย่างไรครับก็คือเลี้ยงกินพื้นที่มาเรื่อยๆครับจน ถึงเวลาที่เหมาะสมแล้วก็จ่ายบอลเข้าไปในพื้นที่อันตรายครับ ต้องบอกว่าทีมไหนที่เจอกับแมนยูตอนนี้นะ ขอแค่คุณเล่นเกมรับดีๆพอนะ ส่วนเกมรุกคุณก็ใช้โอกาสให้คุ้มค่าพอนะ เชื่อได้เลยว่าทีมพวกนั้นอ่ะเอาชนะแมนยูได้ไม่ยากเลย เพราะว่าอะไร สิ่งหนึ่งที่ยังคงเป็นปัญหามาโดยตลอดของเอริกเทนฮากนั่นก็คือรูปแบบการเข้าทำที่ ยังดูไม่ค่อยมีประสิทธิภาพเท่าไหร่ แล้วก็ยังดูไม่เป็นรูปเป็นร่างที่ดีสักเท่าไหร่นะการที่ไม่มีแอนโทนีในการเล่น ปีกขวาใช่ไหม การทำเกมรุกใส่คู่ต่อสู้เนี่ยความอันตรายมันดูน้อยลงไปอย่างเห็นได้ชัดเลยเพราะว่าอะไร เพราะว่า แรชฟอร์ดเมื่อวานนี้เล่นตำแหน่งปีกขวามันก็ทำได้ไม่ดีเพราะว่าตำแหน่งที่มันถนัดจริงๆอ่ะมันคือปีกซ้าย แต่ว่าดันมีอเลฮานโด การ์นาโชถูกสอดแทรกขึ้นมาในทีมชุดใหญ่ทำให้ตำแหน่งตรงนั้นอ่ะมันก็ถูกมอบให้กับ การ์นาโชไปนะ แต่ถ้ามีแอนโทนีอ่ะก็เชื่อได้เลยว่ามาคัสแรชฟอร์ดจะได้ดูฝั่งซ้ายแน่นอน แล้วก็แอนโทนีเล่นฝั่งขวาส่วนหน้าเป้าก็คงจะเป็นโรนัลโดแต่ก็ไม่แน่ว่านัดหน้าอองโตนี่มาร์เซียจะกลับมาได้หรือยังนะก็ต้องไปรอดูการขาดหายไปของราฟาเอลวารานก็ถือว่ามีส่วนสำคัญพอสมควรครับเพราะว่าตั้งแต่ไม่มีวารานเนี่ยเกมรับของแมนยูก็ค่อนข้างจะมีปัญหาชัดเจนมากๆครับ โดยรวมเลยครับเมื่อวานนี้แมนยูไนเต็ดเล่นด้วยความไม่มี passion ไม่มีความกระหายในชัยชนะเลยนะถ้าใครได้ดูเต็มเกมก็คงจะเห็นนะนักเตะแต่ละคนมัน ดูจะไม่เอาอะไรเลยนะเมื่อวานนี้เหมือนแบบปล่อยจอยไปเลยนะ ก็ต้องมารอลุ้นนะครับ เกมในนัดหน้าในฟุตบอลถ้วยแมนยูจะต้องไปเจอกับแอสตันวิลล่าอีกครั้งหนึ่งแต่คราวนี้เล่นที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดก็ อาจจะมีส่วนบ้างครับกับการที่เล่นในบ้านก็ต้องมารอดูครับว่าเอริกเทนฮากจะนำ โจทย์เหล่านี้กลับไปแก้ไขและจะกลับมาเจอกับแอสตันวิลล่าได้ดีแค่ไหนกับการที่เจออูไนเอเมรี่อีกครั้งหนึ่งครับแต่ก็ไม่รู้ว่าแมนยูจะมีการ rotation ดันดาวรุ่งขึ้นมาเล่นหรือเปล่าแต่เชื่อว่า เอริกเทนฮากใช้ทีมชุดใหญ่เหมือนเดิมแน่นอนเพราะว่าเจ้าตัวเองก็คงไม่อยากพลาดถ้วยใดถ้วยหนึ่งในปีนี้ไปครับเพราะว่าก็ยังคงอยากให้ทุกถ้วยอยู่ในเส้นทางของแมนยูและเย็นวันนี้ครับจะมีการจับฉลาก ประกบคู่ครับของฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรวมไปถึงการจับฉลากเพย์ออฟ ยูโรปาลีกกับทีมที่ตกรอบลงมาจากยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับก็มารอดูครับแมนยูจะไปเจอใครครับจะเจอยูเว่กับบาร์ซ่าอย่างที่ใครหลายๆคนคิดหรือเปล่าครับเดี๋ยวนี้รู้กันครับหากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้กันด้วยนะครับเพื่อที่คุณจะไม่พลาดข่าวสารดีๆในวงการฟุตบอลกับ Director of Football ครับ